สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับสู่รายการ Siamsport เจาะประเด็น Special นะฮะ วันนี้อยู่กับเรา 2 คนครับ ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแรกทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับผมหัวข้อที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับ เป็นคอลัมน์จากทางเว็บไซต์ Squawka เขาจัดอันดับ 6 คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะครับมาดูกันหน่อยย้ำนะครับว่าเป็นฤดูกาลนี้ไม่ใช่ตลอดกาลนะครับ
เออ
จะมีใครจากทีมไหนกันบ้าง
ใช่ฮะ
รอชมกันได้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนละกันครับ เริ่มจากน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนั่นเองครับ คอบอลคอช้างคอเดียวกันนะครับ
ก็
ให้โค้ชแอคดื่มเพื่อโชว์ความสดชื่นกันหน่อย วันนี้ขอคำว่า เซนเตอร์ฮาฟ
เซนเตอร์ฮาฟ
พอฟันได้อยู่นะฮะ
โอ้โห
แล้วก็ขอบคุณธนาคารกสิกรไทยด้วยนะครับ
น้ำลายกระเด็น
บริการทุกระดับประทับใจ อย่าลืมไปโหลดแอป K Plus มาใช้งานกันได้ ครบจบธุรกรรมทางการเงินในแอปเดียว ห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับกสิกรไทยนั่นเองครับ
ครับผมแล้วก็ขอบคุณรถยนต์ Suzuki Swift GL Next ด้วยนะครับ Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเต็มพิกัดนะครับ มาพร้อมกับดีไซน์ที่โดดเด่น ทั้งภายนอกเนี่ยเป็นชุดแต่งสปอยเลอร์รอบคัน ชุดสติกเกอร์ GL Next Edition เสริมเอกลักษณ์ด้วยวัสดุแต่งคอนโซล แล้วก็แผงประตูลายเคฟลาเพลินไปกับจอทัชสกรีน 7 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ เต็มพลังกับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet แพลตฟอร์ม Heartect ช่วยให้มีความปลอดภัยแล้วก็ครบครันมากๆนะครับ
ครับ
พบได้แล้วนะครับ วันนี้ที่โชว์รูมทั่วประเทศเลยนะครับ ไปดูไปสอบถามเพิ่มเติมได้ หรือไปที่เว็บไซต์ suzuki.co.th นี่ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมให้ได้ไปอ่านกันด้วยนะครับ
ใช่ครับป่ะเริ่มกันเลยนะครับ ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าอันนี้ที่
ครับ
Squawka จัดมาเนี่ยหลายท่านอาจจะเห็นด้วยก็ได้
ใช่
หรือไม่เห็นด้วยก็ได้ แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าคู่นั้นๆเนี่ยต้องลงตัวจริงด้วยกันตลอดทุกนัด แต่พยายามเอาที่ลงกันบ่อยที่สุดแล้วกัน
ใช่
ไปเริ่มกันที่อันดับ 6 ก่อนครับ เพราะเขาทำมา 6 คู่นะครับเป็นลูอิสดังกับอดัมเว็บสเตอร์เป็นคู่กองหลังจากทางไบรตันนั่นเองนะครับไบรตันเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่โอ้โหฟอร์มดีเกินคาดในซีซั่นนี้นะครับด้วยสไตล์การเล่นเกม pressing ของกุนซือโรเบโตเดแซบี้เสียพอตเตอร์ไปแล้วไงเดแซบี้ดีไม่ต่างกันนะครับฟุตบอลเกมรุกไหลลื่นแต่เรื่องของเกมรับเนี่ยลูอิสดังกับอดัมเว็บสเตอร์เจ้าเวหาทั้งคู่เนี่ยก็เล่นกันได้อย่างลงตัวมากๆเลยครับเสียไปเพียง34ประตูจาก26เกมเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ไบรตันเนี่ยโอ้โหลุ้นโควต้าฟุตบอลยุโรปเลยนะ
อืม ครับผม
พวกเขาเนี่ยมีทักษะเกมรับที่ดีครับในเกมใหญ่ๆเจอลิเวอร์พูลเจอนิวคาสเซิลเนี่ยสามารถเก็บ clean sheet ได้ด้วยที่สำคัญในแง่ของการผ่านบอลสร้างเกมคู่นี้ถือว่าทำได้ดีเป็น ball playing defender ทั้งคู่เลยพยายามผ่านบอล 2,146 ครั้งถือว่าเป็นระดับที่สูงมากๆอันนี้ก็คือกราฟิกจากทาง Squawka ที่ทำมาให้ดูนะครับว่าอย่างลูอิสดังเนี่ยก็เอาบอลกลับมาครอง 164 เว็บสเตอร์ 107 นะฮะดวลกลางอากาศก็รวมกันประมาณ
อืม
90 ครั้ง
เออ
นะครับแล้วก็ดวลชนะเนี่ยลูอิสดัง 82 เว็บสเตอร์ 66 เลยทีเดียว
ถ้าจะพูดถึงตัวที่เด่นกว่า ถ้าดูจาก stat น่าจะเป็นดัง เพราะว่าไอ้สถิติที่ไม่ได้ขึ้นตรงนี้แต่ว่าทางสกอร์ก็เขียนมาให้คือเรื่องของการผ่านบอลพยายามผ่านบอลเนี่ยคือแกเป็นตัวออกบอลจากข้างหลังเลยนะ
ครับ
ในปีนี้
คือตั้งแต่สมัยไบรตันยังเล่น3เซนเตอร์เนี่ยเขาจะยืนเป็นเซนเตอร์ตัวกลาง
ครับ
นะครับคอยออกบอลนะครับพอปรับมาเล่นเซนเตอร์คู่ก็ยังเล่นได้ดีเหมือนเดิมสำหรับลูอิสดังนั่นเอง
ครับคืออย่างที่เราเคยพูดกันไปหลายทีนะว่าการเล่นเซนเตอร์3ตัวตรงกลางต้องออกบอลดีด้วยนะซึ่งดังอาจจะมีบทพิสูจน์ตรงนั้นด้วย
ครับผม
นะครับอ่ะมาดูกันที่คู่อันดับ 5 นะครับที่ทางสคอก้าเขาจัดมาเป็นเฟอร์กิลฟันไดจับคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้นั่นเองนะครับแม้ว่าปีนี้นะฮะเขาบอกงี้นะแม้ว่าปีนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยมีความเปราะบางในเกมรับมากๆดูในภาพรวมนะแต่เขาก็ยังบอกว่าคลาสของฟันไดมันก็ยังแบบช่วยแบกทีมได้เหมือนกัน
อืม อืม
โดยก่อนเกมที่เจอกับซิตี้เนี่ยลิเวอร์พูลเพิ่งโดนยิงไป29 ลูก
อืม
ก็ไม่ได้เยอะไงไม่ถึงกับโดนเยอะมากขนาดนั้นแต่ว่าพอบวกไปอีก4ลูกแล้วก็เป็น33แล้วนะ แม้ว่าส่วนหนึ่งอาจจะต้องให้เครดิตอาริซงเบเกอร์ที่ช่วยเซฟด้วยก็ตามส่วนคู่หูของเขาอย่างอิบราฮิมาโกนาเต้ก็ต้องให้เครดิตด้วยยืนคู่กับฟันไดได้เป็นอย่างดีก็คือ โอ้โห คือถ้าว่ากันตามตัวเลขอ่ะ ผมว่าลิเวอร์พูลอาจจะคู่เซนเตอร์ของลิเวอร์พูลอาจจะมาติดได้ด้วยตัวเลข การเสียประตูที่อาจจะไม่ได้เยอะมากตัวเลขสถิติที่ขึ้นมาก็
อืม
ดวล เอาบอลกลับมาครอบครองบอล recovery ก็ทำได้เยอะนะฟันได110 กว่าครั้งส่วนโกนาเต้เนี่ยเขาเจ็บไปซีซั่นนี้เขาเจ็บเยอะแต่เขาเพิ่งกลับมาในช่วงหลังแต่เขาก็แบบทำสถิติได้ยอดเยี่ยมเหมือนกันไงในอัตราส่วนที่ถ้าเทียบในนาทีที่เท่ากันก็ทำได้เยอะ
ครับ อืม
ดวลกลางอากาศนี่ฟันได56ที่เด่นๆเลยนะแล้วก็ชนะดวลบนพื้นเนี่ยฟันไดดวลทั้งหมดเนี่ยชนะ77 ครั้ง
คือถ้าเราดูด้วยฟอร์มทีมเนี่ยคนอาจจะตั้งข้อสังเกตว่า ติดมาได้ยังไงใช่ไหมครับแต่ว่าทาง
ใช่
squawka เขาก็ยืนยันว่าเขาดูจากสถิติจากตัวเลขล้วนๆเลย
ใช่ครับก็เราลองไปดูทีมอื่น ก็มีหลายทีมที่เสียประตูเยอะกว่าลิเวอร์พูลด้วยไง
อืม
แต่ถ้าถามผมนะ ถ้าให้ผมเป็นคนจัด ผมจะเอาคู่ฟันไดโกนาเต้เนี่ยไปอันดับ 6และเอาลูอิสดังกับอดัมเว็บเตอร์มาอันดับ 5
คือโอเคแหละว่าอาจจะเสียน้อยกว่าคู่นู้นแต่ด้วยชื่อชั้นทีมเนี่ยมันควรจะดีกว่านี้
ใช่ ถูกต้องของลิเวอร์พูลผมว่าก็ต้องตัดแต้มอะไรเยอะเลยแหละนะครับคือการที่เสียน้อย
ครับ
มันต้องดูองค์ประกอบทีมด้วยถูกไหม
ใช่ใช่นะครับ
นะครับ
ไปดูคู่เซนเตอร์ที่ดีอันดับ4นะครับเป็นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับลีซันโดมาร์ติเนสกับราฟาเอลวารานต้นซีซั่นเนี่ยแมนยูโดนแซวเยอะครับตอนไปซื้อลีซันโดมาสูง5ฟุต8นิ้วแล้วก็มีโดนบอมลูกกลางอากาศมีปัญหาบ้างแต่พอเจ้าตัวปรับตัวได้เนี่ยพิสูจน์ให้เห็นเลยว่าส่วนสูงมันไม่ใช่ทั้งหมดนะผลงานในสนามคือคำตอบแล้วก็เห็นได้ชัดว่าโอ้โหลีซันโดเล่นดีจริงๆนะครับแล้วก็ตอนนี้จับคู่กับราฟาเอลวารานเนี่ยซึ่งตอนวารานมาปีแรกก็ยังดูต้องปรับตัวนะแต่ปีนี้พอได้คู่กับลีซันโดกลายเป็นคู่ที่แข็งแกร่งทีเดียว
อืม ใช่เลย
แล้วก็ถ้าเราตัดฟอร์มช่วงหลังอ่ะก็คือแบบอย่างเช่นนัดที่แพ้ลิเวอร์พูล0-7แล้วก็ไม่ชนะเกมลีกมา3นัดเนี่ยนับภาพรวมแล้วอ่ะถือว่าคู่นี้ยังเล่นได้ครบเครื่องทั้งการสร้างเกมจากแนวรับความดุดันแล้วก็การสั่งการเกมรับคือผมว่ามันได้ดีนะก็คือดูลงตัวตรงที่ว่าวารานเดี๋ยวเก็บกินในเรื่องของ ลูกกลางอากาศได้มาร์ติเนสก็เก็บกินลูกภาคพื้นแต่ถึงแม้มาร์ติเนสจะเก็บกินลูกภาคพื้นเนี่ยสถิติลูกกลางอากาศก็ไม่แย่เลยนะครับ
ใช่ฮะ
จริงๆหม่งชนะมากกว่าวารานอีกนะวารานใน28มาร์ติเนส30นะฮะแล้วก็เอาบอลกลับมาครอบครองเนี่ยมาร์ติเนส141เลยวาราน81แล้วก็ดวลชนะมาร์ติเนส96วาราน54คือถ้าเกิดดูจากตัวเลขเนี้ยมันเหมือนกับว่าวารานจะเป็นตัวซ้อนมากกว่าแล้วมาร์ติเนสพอ
ใช่ครับ
stat tackle stat เอาบอลกลับมาครอบครองเยอะๆเนี่ยเหมือนเป็นตัวบวกนะ
เออสถิติมันแบบนั้นจริงๆนะแล้วผมว่ามันลงตัวจริงแหละแล้วก็สมควรติดอย่างน้อยอันดับ4เนี่ยก็ต้องควรติดอ่ะเพราะว่า
ครับ
เห็นชัดเลยว่าปีที่แล้ววารานเรายังบอกว่าทำไมเขาเล่นไม่ออกแต่พอมีคู่ขาที่ดีที่เข้าสไตล์เข้าของเขาวารานโดดเด่นเลยอะ
แล้วลีซันโดเนี่ยตอนผมไปดูที่อังกฤษได้ไปดูแมนยู2นัด
เป็นไงบ้างฮะ
ลีซันโดมันเป็นกองหลังที่แกะ pressing ดีจริงๆเวลาบอลอยู่ที่เขาแล้วโดนบีบมาไม่หล่นแล้วเวลาส่งบอลน่ะมันไม่ได้แบบบ้าวางยาวทิ้งเคลียร์ไปมันกล้าจ่าย
ใช่
break the line จ่ายตัดแดนกลางคู่ต่อสู้แล้วพรวดขึ้นไปข้างหน้าเนี่ย
อืม
ทำให้ทีมเปลี่ยนจังหวะจากรับเป็นรุกได้เร็วผมว่าเล่นได้ดีเกินคาดด้วยซ้ำไป
ครับ ผมว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่ทดแทนส่วนสูงล่ะ
ใช่
คือถ้าคุณไม่มีส่วนสูงแต่ถ้าคุณไม่มีสิ่งอื่นเลยมันก็ไม่เด่นอะไรเลยแต่มาร์ติเนสมีสิ่งอื่นที่ทดแทนส่วนสูง
ใช่ ครับ
นะครับทีนี้มาดูกันที่อันดับที่3ครับ เขาจัดมานะ สคอก้าให้เป็นคู่ของแมนซิตี้ รูเบน ดิอาสกับมานูเอล อาคันจีนะฮะ
อืม
อาจจะได้ลงร่วมกันไม่บ่อยนักเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บแล้วก็ จริงๆช่วงหลังก็มีเล่นหลัง3บ้างนะครับแต่ถ้านับเป็นการจำนวนนาทีที่ลงเล่น ทั้งคู่ก็ถือว่าลงกันบ่อยอยู่นะโดยเฉพาะสไตล์การเล่น ที่มีความต่างกันชัดเจนดิอาร์สนี่เด่นในเรื่องของลูกกลางอากาศมงชนะ34ครั้งอาคันจี้15แต่ดิอาร์สเนี่ย มีการโดนชนะ61ครั้งขณะที่อาคันจี้50ครั้งแต่การไปเอาบอลกลับมาครอบครองเนี่ยอาคันจี้ทำได้100ครั้งดิอาร์ส68ก็ถือว่าเห็นเลยว่าเป็นตัวชนครับสำหรับอาคันจี้เป็นคนที่นำบอลกลับมาครองแต่ว่าคนที่เก็บกินกลางอากาศการดวลจะเป็นทางฝั่งดิอาร์ส
อารมณ์ประมาณว่าถ้าดูจากสถิติของสควอก้าเนี่ย เหมือนอาคันจี้ต้องเป็นคนเป็นทหารด่านแรกนะ ออกไปไล่ปะทะออกไปบีบก่อนเพราะว่าเรื่องของตัวเลขเกี่ยวกับการ บอล recovery เนี่ยเยอะเอาบอลกลับมาครอบครองเยอะนะครับแต่เรื่องลูกกลางอากาศเนี่ยดีอาร์สก็ดีกว่าอาคันจี้ชัดเจนเก็บกินลูกกลางอากาศให้
ใช่ก็เป็นส่วนผสมที่ลงตัวแต่ว่าแมนซิตี้กองหลังเขาดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะจริงๆยังมีลาปอร์ต
อาเก้ก็เล่นดี
ใช่อาเก้สโตน ก็แบบแต่ละคนมีจุดเด่นของตัวเองทั้งนั้นนะครับ
สโตนนี่บางนัดโดนจับมายืนกลางรับก็มี
ใช่โอ้โหสารพัดประโยชน์จริง
ครับดูอันดับ2นะครับเป็นคู่จากนิวคาสเซิลครับก็คือสเวนบอตมันกับฟาเบียนชาของนิวคาสเซิลนะฮะนี่คือทีมที่ถ้าดูจากตัวเลขจริงๆอ่ะเทพสุดฤดูกาลนี้นะ clean sheet มากที่สุดแล้วก็เสียไปเพียง 19 ประตู สถิติของทั้งคู่ดีมากครับบอตมันเนี่ยซื้อเข้ามาใหม่แล้วก็ปรับตัวเร็วเอาบอลกลับมาครอบครองได้ 117 ครั้ง คนนี้ปีเตอร์โบสชอบตั้งแต่อยู่ทีมเก่าแล้ว เพราะเคยไปดู UCL ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เจอเชลซีผมเล่นดี
อืม อืม
การวางสรีระตัวเองการออกบอลต่างๆดีมากนะครับฟาเบียนชาก็ยืนตัวหลักมาตั้งแต่ปีก่อนนะครับปีนี้ก็มีสถิติการเอาบอลกลับมาครอบครอง 156 ครั้ง ลูกกลางอากาศเนี่ยคู่นี้หม่งชนะรวมกันไป 116 ครั้ง แล้วก็โดนภาคพื้นเนี่ยคู่นี้รวมกัน 203 ครั้ง ไม่แปลกใจเลยครับที่จะติดชาร์ตมาเป็นอันดับ 2 หรือถ้าเอาจริงๆเนี่ย
ใช่
ให้อันดับ 1 ก็ไม่น่าเกลียดนะ
ไม่น่าเกลียด
สำหรับคู่ของสเวนบอตมันกับฟาเบียนชา
อืม
แล้วก็ปีนี้นิวคาสเซิลลุ้นโควต้า UCL แบบเต็มตัว อาจจะมีช่วงหนึ่งที่ฟอร์มตกหนักเสมอมีแพ้บ้างแต่หลังๆเริ่มกลับมาคืนฟอร์มนะ
ครับ
อย่างนัดล่าสุดหลังแค้นแมนยูชนะได้ 2-0 ด้วย
อืม ครับผมก็เป็นคู่ที่ดีจริงๆนะเอาจริงๆถ้าดูจากสถิติการเสียประตูพวกเขาน้อยที่สุดในลีก
ให้อันดับหนึ่งไม่น่าเกลียดนะ
ถ้าอันดับหนึ่งก็ไม่น่าเกลียดแต่ก็พอมีมุมเข้าใจได้ว่า
อืม
มันก็จะมองแต่ตัวเลขไม่ได้
อืม
ต้องมองที่อาจจะดูองค์ประกอบภาพรวมด้วยแล้วก็ต้องให้เครดิตซึ่งอันดับหนึ่งเนี่ย ผมว่า มันเนี่ยเราพูดกันมาแฟนๆก็น่าจะเดาได้
อ๋อคูลิบารีคูคูเรย่าแหละ
มันต้องมาติดนะแล้วจะบ้าเหรอมันต้องเป็นทีมที่เป็นลุ้นแชมป์ที่แบบโอ้โหแต้มนำอยู่ตอนนี้นั่นก็คืออาร์เซนอลนั่นเองนะครับ
เออ
คู่ของกาเบรียลมาร์กาเยสกับวิลเลียมซาลิบานั่นเองนะครับโดยสกอร์ก้าให้เหตุผลที่เลือกคู่นี้ว่าจริงๆอยู่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยอาจจะไม่ได้เสียน้อยที่สุดในลีกแต่ถ้าไม่ได้เกมรับที่เหนียวแน่นขนาดนี้พวกตัวรุกอย่างโอเดกาซาก้ามาร์ติเนลลี่ก็คงไม่ได้เล่นเกมรุกอย่างอิสระโดยปัจจุบันพวกเขาเนี่ยเก็บ clean sheet ไปทั้งสิ้น12นัดเป็นรองแค่นิวคาสเซิลอ่ะ คือคงต้องเปรียบเทียบเรื่องสไตล์ด้วยอาร์เซนอลเนี่ยบุกจ๋าจริงๆครองบอลบุกเลยการที่บางครั้งจะเสียประตูมากกว่าก็เป็นไปได้เพราะ
อืม ใช่
สมมติถ้าพลาดกลางสนามหรือการโดนโต้พื้นที่มันมีให้คู่ต่อสู้ได้เจาะเยอะกว่าไง
อืม
แต่อย่างนิวคาสเซิลอาจจะยังไม่ได้เป็นทีมที่เล่นเกมรุกจ๋าขนาดนั้นยังมีเล่น compact เล่นถอยลงไปเล่นเกมรับบ้างมันก็ต่างกันไงส่วนสถิติอื่นๆนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดากาเบรียลเนี่ยเอาบอลกลับมาครอบครองได้136ครั้งซาลิบา 206 หุ้ยเยอะมากเลยนะเป็นตัวเลขที่เยอะของทั้งคู่อ่ะ
โอ้โห คือมันเข้าใจได้เพราะว่าอาร์เซนอลบุกเป็นหลักพอคู่ต่อสู้เคลียร์บอลกลับมาเนี่ยไอ้คู่เซนเตอร์เนี่ยจะเป็นตัวเก็บบอลเพื่อเอามาบุกต่อ
ใช่ถ้าตรงนี้น้อยอาร์เซนอลน่าจะรั่วกว่านี้
ใช่
ใช่ไหมถ้าค่าตรงนี้น้อยนะไอ้ ball recovery เนี่ย ส่วนอันต่อมาครับ aerial duel won หรือว่าการดวลกลางอากาศก็แบบสูสีกันเลยเป็นคนที่ชนะกลางอากาศสูงทั้งคู่เมื่อกี้ฟันไดก็ประมาณนี้
สูงนะ อืม
และทั้งคู่อยู่ในสถิติระดับฟันไดก็คือลูกอากาศไม่เป็นรองเลยนะ ส่วน duel won การดวลชนะก็พอกันอีก
โอ้โห
เป็นคู่ที่ดีมากครับ130กับ108
คือถ้าดูจากจำนวนประตูที่เสียกับคลีนชีทเนี่ยอาจจะเป็นรองนิวคาสเซิล
ครับ
แต่ถ้าเกิดดูสถิติเชิงลึกเนี่ยมันเห็นเลยว่าอาร์เซนอลเล่นแบบไหน
ใช่
แล้วก็จริงๆเราอาจจะบอกว่านิวคาสเซิลเป็นอันดับหนึ่งไม่น่าเกลียดแต่อาร์เซนอลเองเป็นอันดับหนึ่งก็ไม่น่าเกลียดเหมือนกัน
ถูกต้องเลย
จากฟอร์มการเล่นของพวกเขาในซีซั่นนี้
ใช่ครับ
อ่ะคิดว่ามีแบบทีมอื่นที่ควรจะสอดแทรกเข้ามาไหมในส่วนตัวผมอาจจะมองไปที่สเปอร์นะ
เราต้องดูไปที่ตารางคะแนน
สเปอร์อย่าง โอเคแหละว่าสเปอร์ของคอนเต้แล้วก็มาสู่ยุคของคริสเตียนสเตลินีเนี่ย อาจจะเล่นหลัง 3 ก็จริง แต่ผมว่าอย่างฟอร์มของไดเออร์ฟอร์มของโรเมโรเนี่ยผมว่าก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ
อืม
ตอนนี้ก็ยังมีลุ้นโควต้า UCL อยู่ ถ้าจะมีสอดแทรกผมอาจจะให้เป็น แก๊งสเปอร์อาจจะมาเบียดเบียดของแก๊งลิเวอร์พูล
เพราะว่าเนี่ยถ้าเราดูตามตารางคะแนนมีอาร์เซนอลที่ติดมาใน list นะ
ใช่ครับ
คู่อาร์เซนอลคู่แมนซิตี้คู่นิวคาสเซิล
นิวคาสเซิลแมนยู
แมนยูไบรตันแล้วมาลิเวอร์พูลแต่คือเว้นสเปอร์ไว้
อืม
อ่ะ ถ้าสเปอร์อาจจะมีสอดแทรกใครได้สักคนหนึ่งก็เป็นไปได้อย่างที่โบ๊ทบอกแล้วก็ของเบรนท์ฟอร์ด
ครับ
ก็มีลุ้นเล็กๆเหมือนกัน
โทมัสแฟรงค์
ก็แต่อาจจะประมาณนี้แหละเพราะว่าถ้าต่ำกว่าเบรนท์ฟอร์ดอ่ะ มันก็จะอาจจะต่ำไปอย่างของเชลซีผมว่าจริงๆมีคู่ที่ดีแต่ผมว่าเชลซีมันสลับกันเยอะไปหน่อยวะ
โอ้ย ใช่แล้วฟอร์มโดยรวมไม่ดีด้วยฟอร์มโดยรวมไม่ดี
มีตัวเจ็บมีอะไรด้วย ใช่เชลซีต้อง จริงๆซิลวาเนี่ยดีแต่ใครคู่กับซิลวาเนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยจริงๆนะ
แบกคนเดียว
อืมใช่ฮะ
เออ ครับผมอ่ะแฟนบอลที่ดูรายการเราคิดเห็นยังไงลองแสดงความเห็นกันมาได้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก่อนจากไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราอีกครั้งครับนั่นก็คือน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนั่นเองครับคอบอลคอช้างคอเดียวกันแล้วก็ขอบคุณธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจไปโหลดแอป K Plus มาใช้งานกันได้ครบจบธุรกรรมทางการเงินในแอปเดียวเลยครับ
ขอบคุณรถยนต์ Suzuki Swift GL Next Next to the Edge นะครับขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัดนะครับมาพร้อมกับดีไซน์ที่โดดเด่นชุดแต่งสไปเดอร์รอบคันชุดสติกเกอร์ GL Next Edition นะครับ
ครับ
เสริมเอกลักษณ์วัสดุตกแต่งคอนโซลแผงลายประตูเป็น Kevlar เพลิดเพลินไปกับจอทัชสกรีน 7 นิ้วเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้เต็มพลังกับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet แพลตฟอร์ม Heartect พร้อมกับระบบความปลอดภัยที่ครบครันมากๆพบกับรถ GL Next เนี่ยได้แบบเป็นๆเลยนะที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับสอบถามพนักงานขายก็ได้หรืออะไรก็ตามนะครับแล้วก็เว็บไซต์
ใช่
suzuki.co.th มีข้อมูลให้เพิ่มเติมด้วย
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้รายการของพวกเราด้วยนะครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามช่วงนี้ผมและโค้ชแอคขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ